แดนใต้ครับเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์ครับรายการดีอีกหนึ่งรายการที่อ่าวนางอ้าวรับหมัดรับ เสียงเชียร์ไว้ได้ครับพี่น้องชาวอ่าวนางกระบี่ครับพี่กบฝากประชาสัมพันธ์มาแต่เนิ่นๆเลยครับ
เอาแล้วครับมาตามกันต่อนะครับยกนี้ คชสิทธิ์ต้องถือว่ายกที่แล้วยกระดับเกมดีขึ้นมาเลยครับ หลังจากที่ต้นๆนั้นโดนเตะ โดนหมัดมีอาการครับ เริ่มจะออกแข้งดันแทงสู้ได้ สกลพัฒน์ขยับมาเอาแลกกันแล้วครับหมัดกับแข้ง สกลพัฒน์นี่กล้าบวกกล้าลุยครับกล้าลุยนี่ครับหมัดมาครับ แหมเอาละครับ โอ้โหโดนหมัดอีกทีหนึ่งแม่อ้าวแม่แสดงอาการแบบไม่บอกเป็นหยังใช่ไหม
โอ้ย แม่มัวแต่ง้างมัวแต่ตั้งท่ามัวแต่กลางปีกนี่ไม่มีคะแนนนะครับ
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง
ทางด้านโคชสิทธิ์ โอ้โหสกลพัฒน์นี่ทักทายแรงอาจิ้มขวาบ้าง
เอา
แลกหน่อยแลกหน่อยแม่เทพอยุธยา เชียร์กันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วตัวโกงมาแล้วโอ้สกลพัฒน์นี่อาวุธแรงครับ อ้าวยัดได้ ตั้งตีโต้เสียบใน ได้เวลาสยายปีกแล้ว 1-2 นั้นถ้าดูตามสายตาเป็นของสกลพัฒน์แน่ครับคุณพิเชษฐ์
ขยับเดินต่อครับ เปิดเกม คชสิทธิ์ ถีบขวายันไว้สกลพัฒน์ซ้ายแม่เตะซ้ายแล้วหมัดซ้ายคืนอ้าวโดน มีลูกยัดสวยๆครับทางด้านของคชสิทธิ์ เกมนั้นมีโอกาสที่จะพลิกออกหลายหน้าครับมวยคู่นี้ เดินต่อครับสกลพัฒน์ ลากมาโอ้โดนขวาครับมัด ลัดล่างลัดล่าง กรรมการแยกก่อน
มานี่แหละครับประสบการณ์นะครับของคชสิทธิ์นะครับ สามารถเอาตัวรอดได้นะครับแม่โดนเจาะขาทำท่าจะยางแตกนะครับแม่แต่กลับมานะครับเอาโดนเตะเข้าไปอีกทีครับเอาแม่แฟบลงไปหน่อยฟึบฟึบซ้ายสกลพัฒน์ซ้ายแรงๆหน่อยลูกเร็วๆหน่อย
แม่ชกไปกลางปีกไปโฆษณาโรออนไปนี่ไม่มีแต้มนะครับโคชสิทธิ์ เอาหน่อยเอาหน่อยหนักแรงอยู่แล้วครับสกลพัฒน์นั้น สายบวกสายแรกอยู่แล้วครับ เกรียงไกรน้อยเกิดครับเกรียงไกรสอพินแยกออกมา เดี๋ยวดูใครโดนก่อน ใครโดนก่อนครับ ไปปลายเท้า เจาะล่างจิ้มลำตัว ยัดไส้หมัดมา
โดนหมัดเมื่อไหร่ก็เสียวเมื่อนั้นครับแข้งซ้ายโอ้โหต่อยท้องแรงหมัดซ้ายมาทีนึงอ้าวโดนแทงขวาสะดุ้งอ้าว
แต่
แทงขวาซ้ายคืน แหมเป็นมวยเตี้ยครับแต่ว่าจังหวะดันแทงซ้ายสู้นี่ทำได้สวยๆครับสกลพัฒน์
แม่เกมจังหวะชิงไหวชิงพริบกันนะครับตอนนี้ในช่วงของปลายยกแล้วครับคชสิทธิ์บุกเข้าไปเสียบเข่าขวาแม่เอาโดนหมัดซ้าย
แหมเอาอีกแล้ว
แม่ผายมือหน่อยผายมือ
แหมโฆษณา เอาโอ้ย
มาเอามาหมดยกที่3ครับ คชสิทธิ์ ท่าแซะยาสัตว์บุกเข้าไปครับเสียบขวาแล้วครับเชิงไม่สนลุยลูกเดียวลุยเรื่องเดียวมาตอนนี้มาเป็นแบบในแบบโฆษณาเสียบเสียบเสียบนี่ครับไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินเสียบเสียบเสียบ
ต้องชัดๆแล้วครับยกนี้ ไม่ออกก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ไฮไลท์ยก4แล้ว ตั้งเสียบตั้งแทง โดนแข้งโดนหมัด โดนกระตุ้นเข้าไปครับช่วงพักยกให้น้ำคชสิทธิ์ มาซ้อมกับวออรุชาอ้าวมาตียังไม่ชัดกรรมการแรกแยกออกมาครับ ไม่ถอยแล้วอ้าวไม่ถอยก็สนุกนะครับคุณพิเชษ
บูแล้วบูแล้วครับคชสิทธิ์กดลงมาตี เอาละครับคอมาตีด้วยขวาครับสองดอก ทีที่สามมาไหม สกลพัฒน์คอยขวางไว้คอยคืนไว้ก่อน เอาละครับ ทีมเชียร์ฝ่ายแดงบอกสั่งลุยอย่างเดียวครับโอ้โหแข้งซ้ายสกลพัฒน์อ้าว สกลพัฒน์นี่ผลักออกอ้าวโดนมัดมา ขวางหน้าไว้ ดันสู้ครับสกลพัฒน์ขวางไว้แทง แม่แกมีลูกแทงขวาก็เขายังสิทธิ์เร่งขึ้นมาอีกทีเหมือนกัน
ก็ได้ก่อนจากนะครับแหมมีลูกจังหวะก่อนจากทั้งเตะซ้ายทั้งเสียบต่อยหมัดซ้ายต่อยโอ้ยต่อยหมัด1-2ครับเอาแม่ลุยก็ไปเจอระเบิดหมัดกำปั้นโอ้ยเสียบใน
โอ้โห
ต่อใต้น้ำมาอีกแล้ว
โอ้โหกลายเป็นอีกคู่เดือดอีกคู่หนึ่งเลยครับ แม่ รับการมาเยือนของสกลพัฒน์สกลพัฒน์ก็ดุดีเหลือเกินครับ ขยันเตะขยันต่อยนะครับ เอาครับได้อย่างเสียอย่างแล้วนะครับ โอ้วันนี้เสียงเชียร์อึกกระทึกคึกโครมครับ ไม่มีเหงาครับไม่มีเหงาครับนั่นพี่ตู่ท่าแซะยาสัตว์ครับ ด้านล่างมีโหน่งบางทรายครับหลังมุมน้ำเงินเอาตีไปตีไป ลูกเสียบได้เนื้อทำดีขึ้นยกนี้ของโคชสิทธิ์ครับเอาแล้วครับ โอ้โห สับสนโอลหม่านอีกหรือเปล่าคุณพิเชษ
สับได้ สาวโดนล่าง สกลพัฒน์มัดโอ้โหนี่ครับแม่พอจังหวะจะเสียเปรียบพอสกลพัฒน์จะมีลูกแทงเข่าขวาอ้าวโดนงัดล้มลงไปครับ
แม่จังหวะ
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้วตอนนี้ในเวที
มาได้ลูกจังหวะนี้นะครับคชสิทธิ์ล็อกในเตะขวานะครับเอาแม่ดูครับในเสี้ยววินาทีนี้มันมีความหมายนะครับนาฬิกามันเดินไปเรื่อยๆเอาบุกเข้าไปครับโอ้ยมาเสียบในคชสิทธิ์ ตั้งลำแทงแทง
โอ้โห
เอาอีกเอาอีกแม่โอ้โหเจอซ้ายโดนหมัดสกลพัฒน์แม่สกลวันนี้ต้องถือว่าแข็งเลยนะครับ อ่อนนิดเดียวเสร็จเลยนะครับนี่แทงขาขวาได้นะครับนี่ครับความเก่าครับ แม่แทงขวาแทงซ้ายคาไว้เลยครับ
มีลูกสลับดอกด้วยนะครับสกลพัฒน์ แม่สุด
การมันไหลไปไม่ได้นะครับ
ๆไม่แน่ถ้าโดนหมัดแบบคู่เมื่อสักครู่ที่เสมอกันเป็นไง
มัน แม่เขาบอกว่าเชียร์มวยนี่มันต้องเอาตัวออกตัว
ไม่มีอะไรแน่นอนก่อนการชูมือครับเขาว่ากันอย่างนั้น
อย่าไป
ดูเวลาที่เหลือครับ คชสิทธิ์ แม่สองยกนี่แกเตะไปโดนเตะโดนต่อยแกกลางปีกโฆษณาโลออนอยู่นั่นน่ะ
วันนี้สกลพัฒน์แข็งจริงๆนะ
แข็งมากแข็งแรงมากเด็กคนนี้แข็งแรงอยู่แล้วคุณพิเชษ
ก็โดนก็จริงครับแต่ว่ายังมีหมัดมีแข้งแล้วก็คอยต่อยท้องไว้ครับ
ใช่ ใช่
อ่ะเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาครับ คชสิทธิ์
แม่จังหวะที่จะก่อนจากนะครับสกลพัฒน์นี่หมัด 1-2นี่อันตรายมากครับ
นะ ผ่อนหนักผ่อนเบาดูครับ
ดูครับประสบการณ์นี่ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ
นะ
มาวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า
เอา
ให้แฟนๆจับตามองนะครับพิกัดนี้นะครับรุ่นไฟเวทนะครับใครเป็นรายต่อไป
ครับ ติดตามครับแฟนๆครับก็ ในทีมงานของคุณสมหมายสกุลเมตตาก็ยินดีต้อนรับทุกศึกทุกสายอยู่แล้วนะครับคุณพิเชษฐ์ วันนี้ก็ถือว่าให้การต้อนรับสกลพัฒน์โชติบางแสนกลับมาที่ทีมงานสสมหมายด้วยนะครับ ขณะที่โคชสิทธิ์นั่นแหม่พยายามจะลุยครับ แต่ว่าลูกสับลูกต่อยอ้าว ปลายหมัด แม่แต่ว่าเหมือนเสียงสวรรค์มันจะเงียบไปแล้วครับ
ก็
<laughs> โดนกันจับหรือเปล่าครับร้องโอกเลยครับ
ถือว่า โปรโมเตอร์ช่วงนี้ก็แลกมวยกันดีนะครับ ทุกศึกทุกสายนะครับ เราก็จะได้เห็นคู่มวยแปลกๆตา คู่มวยใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ เอาอย่าแม่อย่าทำไปเล่นนะครับสกลพัฒน์ ไปยืนรับเข่ามา ต้องมีโต้มีเถียงหน่อยครับสกลพัฒน์ ต้องดับเสียงเชียร์ท่านรองหน่อย นี่ครับแต่แกนิ่งนะฮะดูครับ มวยประสบการณ์เยอะๆไม่ตกใจครับ
แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับคุณพิเชษฐ์ดูแล้วแข็งแกร่งขึ้นเยอะครับสกลพัฒน์
เขาเรียกว่ามาแบบ โชว์ความแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้ถือว่า
โดยเฉพาะ
มาที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศเป็นนัดแรกนะครับ
นัดแรก
นัดแรกนะครับ
ดูมัดกล้ามเนื้อแล้วแม่ฟูฟ่องขึ้นเยอะครับ นี่แสดงว่าไปเสริมอาหารเรื่อง
นี่นะครับ
weight training ขึ้นเยอะแล้วนะครับ สำคัญแล้วนะครับน้องๆหัวหน้าคณะนักมวยทั้งหลายอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ weight training หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการนี่ต้องมาเต็มด้วยนะครับ
ครับ
จะอาศัยกระดูกมวยประสบการณ์อย่างเดียวนี่ไม่ได้นะครับ
วันนี้เชียร์สกลพัฒน์ครับ
มา
วันเสาร์ก็ไปเชียร์นู่น เพชรมรกต
ครับมา
โอ้โหนี่ครับรู้ต่อยครับแม่ เริ่มจะไม่กลางปีกแล้วครับโดนท้องเข้าไป
ก็ สำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับศึกเจ้ามวยไทยบวกส.สมหมายนะครับ
ครับ
มีการปรับเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับก็จัดดูฟรีเหมือนเดิมนะครับแต่คู่เอกนะครับคือสองฝั่งโขงเจอกับน้ำพองน้อยนะครับคู่รองโอเล่เล็กสองกันใจกับโกโก้มอรัตนบัณฑิตและมีชูสวนชูมาลูฟาร์มกับลักสยาม สอบุญมีฤทธิ์หรือเจ้ามังจเลนะครับ ทางด้านของเสาร์หน้านะครับเสาร์นี้ครับเสาร์ที่30ชมฟรีศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายนะครับตอนนี้ กรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดนะครับกรรมการสุดยอดเลยทีเดียวของกรรมการเวทีกองทัพอากาศครับชูมือให้สกลพัฒน์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป